ปุ่มเปิดปิดเครื่องไม่มีหรอคะ ใช่ไม่มี ทุกคนก็ไม่มี ห <laughs> นีบเลย เอาท่าไหนดีวะ สรุปออกมาไม่ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับหญิงที่ช่อง yiingtara นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่หญิงจะมารีวิวเครื่องลอนผมอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หญิงได้รีวิวแล้วก็ทดลองใช้เครื่องลอนแบบลอนธรรมดาไปให้ทุกคนดูนะ ก็แบบว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันก็โอเค คุ้มค่าคุ้มราคาที่เราจ่ายไปนะคะ วันนี้เนี่ยหญิงก็เลยมีของเล่นมาเล่นใหม่นะคะ นั่นก็คือเครื่องนี้เลยเจเดน <laughs> เอาไว้ตรงนี้ อันนี้นะคะเป็นเครื่องลอนผมลอนมาม่านะทุกคนยี่ห้อ GW น่าจะใช่นะ เนี่ยอ่านชื่อยี่ห้อเขาไม่แน่ใจอีกแล้ว ก็คือยี่ห้อ GW แล้วกันนะ ขออ่านอย่างนี้แล้วกัน ถ้าผิดก็คือขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ ซึ่งเครื่องลอนมาม่านี้นะหญิงได้มาจากเว็บ Shopee นะทุกคน ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ 200 ต้นๆ ไม่แน่ใจราคา แต่เดี๋ยวถ้าแน่ใจจะขึ้นไว้ให้นะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าทุกคน นี่มาแล้ว โห อ้าว ทุกคน เดี๋ยว คือเครื่องเขาห่อมาดีมาก ดูดิ คือตอนแรกในกล่องที่ส่งมา มีบับเบิ้ลมาห่ออยู่แล้วทบหนึ่ง แล้วก็ห่อเครื่องนี้มาอีกทบหนึ่งนะทุกคน คือแบบ เนี่ยคุ้มละ <laughs> กับราคานะ เดี๋ยวเราแกะกันดูดีกว่า ห่อดีจริงๆร้านนี้ นี่มาแล้วค่ะ โอ้โห ก่อนที่เราจะมารีวิวเรามาดูของแถมที่เขาแถมมาให้ด้วยทุกคน เมื่อกี้นะคะ เปิดออกมาก็หล่นออกมาจากกล่องเลย นี่ก็คือเป็นแบบ กิ๊บแปะผมอะที่จะเอาใช้ไว้แปะ ผมอะไรเงี้ย อันนี้เขาแถมมาให้นะทุกคน แล้วก็มีอีกอันนึงก็คืออันนี้นะคะ กิ๊บเป็นกิ๊บหนีบผมนะคะ เอาไว้แบบว่า หนีบผมอะไรเงี้ย เขาแถมมาให้2ตัวนะคะ แล้วก็เป็น คู่มือการใช้นะทุกคน ก็โอเคนะคะ กับราคา 200 แล้วก็ได้ของแถมเป็นปอแปะเรียกว่าปอแปะปะนั่นแหละที่ติดผมกับกิฟแบบนี้นะทุกคนก็โอเคกับราคา เรามาดูเครื่องกันดีกว่า นี่นะคะก็คือลอนมาม่าที่หญิงได้มานะทุกคน อันนี้หญิงสั่งมาที่ ขนาด 26 mm นะทุกคน คือมันมีขนาด 32 กับ 26 นะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองใช้กันเลยดีกว่านะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง ทุกคนต้องบอกก่อนว่าเครื่องเขาไม่กอกแก๊กนะเนี่ยแบบ ไม่กอกแก๊กอะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ตัวเครื่องกันเลยดีกว่าทุกคนนะคะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ก็คือไว้เปิดปิดเครื่องเนี่ย พอเปิดเนี่ยใช่ ก็จะ <laughs> เปิดอย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนล็อกตัวล็อกเครื่องนะคะ ไม่ให้เวลาเราเก็บอะไรเงี้ย โอเค แล้วพอมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรหน้าจอในการบอกอุณหภูมิที่เราใช้ในการหนีบผมนะคะก็จะมีอุณหภูมิเท่าไหร่นี่ยังไม่แน่ใจนะทุกคนเดี๋ยวเปิดเล่นไปพร้อมกันนะคะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดเครื่องอันนี้มีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะทุกคน เครื่องที่แล้วไม่มีปุ่มเปิดปิดเครื่องทุกคนมาเม้นถามว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องไม่มีหรอคะใช่ไม่มีทุกคนก็ไม่มี ที่สำคัญเลยมีปุ่มเบาเบา ปุ่มลดอุณหภูมิกับเพิ่มอุณหภูมินะคะก็รู้สึกโอเคนะเนี่ย เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กแล้วลองใช้กันเลยดีกว่าเนาะ นี่ อันนี้พอเสียบปุ๊บนะทุกคนมันก็จะขึ้นคำว่า off ขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็กด เปิดเลย นี่ขึ้นมาแล้ว180เดี๋ยว ยังวะ ทุกคนมันขึ้นเลขอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบ อุณหภูมิหรอ นั่นแหละมันขึ้นเลขอะไรไม่รู้แต่ว่าพอเรากด เพิ่มอุณหภูมิเนี่ย มันก็จะเพิ่มไปให้เห็นนะ อุณหภูมิเขาจะสูงสุดที่200นะทุกคนพอเรากดดูแล้วอะเราก็จะอุณหภูมิจะเพิ่มจะลดทีละ5นะแบบเนี่ยพอ200ใช่ป่ะพอเราลดก็จะเป็น195 190 185อย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวหญิงจะตั้งไว้ที่180พอทุกคนไม่อยากให้มันร้อนมากก็ร้อนปะวะ180อะเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวระหว่างรอเขาร้อนเนี่ยหญิงก็จะมาแบ่งผมเลยดีกว่านะคะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาด้วยมา ก็กะเอาเลยแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนหลังจากเราทำการแบ่งผมเรียบร้อยนะเราจะมาเริ่มหนีบผมกันเลยดีกว่ามาขั้นตอนแรกนะเราจะจับช่อหน้ามาก่อนไม่ต้องเยอะมากนะทุกคนเอาแค่แบบ นิดๆแล้วเอาทีละนิดดีกว่านี่ใส่เข้าไป ก็กดปุ๊บ ทิ้งไว้เท่าไหร่ดีอะสัก10 วิแล้วกันเนาะจริงๆมันแบบ มันเอาตามความรู้สึกอะทุกคนแต่ว่า <laughs> 10 วิก็ได้จะได้แบบว่า ไปในทางเดียวกันสำหรับมือใหม่ด้วยเนาะอ่ะมา โอเค พอเรา10 วิก็เปิด แล้วก็เอาลอนมาหนีบทับเข้าไป เหมือนแบบไปย้ำเขาอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเร็วไปปะโอเคอ่ะ
กระจิบ ช่อสุดท้าย ชึนนี่ออกมาแล้วทุกคนก็จะเป็นลอนมาม่าบอกก่อนว่าขอโทษจริงๆที่ใส่เสื้อดำมามันมองลำบากมากแต่ว่านี่อะดูกับสีผนังเราแล้วกันนี่นะทุกคนก็โอเคนะคะแบบ เป็นลอนมาม่าขนาดที่แบบกำลังดีแหละที่หญิงคาดไว้นะแล้วเดี๋ยวเรามาลอนช่อต่อไปดูดีกว่าเนอะว่าโอเคไหมยังไง เหมือนเดิมนะคะ หยิบมา สักหนึ่งช่อ หนีบไป
ชึบ 1 2ก็เอามา
นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะ ทุกคนแต่ว่าจะบอกก่อนว่าหญิงจะขอเพิ่มอุณหภูมิเป็น200เลยดีกว่า คือทุกคนอะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบ200มันจะทำลายเส้นผมเกินไปไหมพี่อะไรเงี้ยแต่คือใช้180แต่หนีบนานอะมันก็ไม่ต่างอะไรจากใช้200แล้วหนีบแป๊บเดียวอะไรเงี้ยก็คือขอใช้แบบ สูงไปเลยดีกว่าแล้วก็ทำการหนีบแป๊บเดียวเนาะ จะได้ไม่ต้องแบบใช้180แล้วหนีบนานอะมันก็เสียเท่ากันอะ <laughs> ช่อหลังนี้เป็นช่อที่แบบ ท้าทายอำนาจมืดมากมองไม่เห็น อ่ะ
เอาจริงๆลอนแบบด้านล่างแบบเนี้ยผมหมายถึงผมช่อในอะหญิงจะไม่ค่อยลอนให้มันแน่นมากหรอกเพราะบางทีแบบถ้าแน่นเกินอะมันอาจจะแบบฟูอะเนี่ยจะใช้คำยังไงดีวะคือแบบพอมันแน่นอะแล้วมันแบบผมหญิงค่อนข้างเยอะอะแล้วคือถ้าข้างบนมันก็แน่นแล้วข้างล่างแน่นอีกมันจะกลายเป็นฟูอะก็เลยจะใช้ลอนแบบนิดเดียวคือแบบว่าลอนแค่แบบมีความเป็นมาม่านะแต่ไม่ได้เอาแน่นมากนะอะไรประมาณเนี้ย
นี่200ดีกว่าจริง ร้อนด้วย ลืมบอกคืออย่างนั้นจะใช้อย่างนี้นะทุกคนคือแบบเอาด้านที่เป็นหน้าปัดอะเอาไว้ข้างในอะแล้วก็เอาด้านอันนี้ไว้ข้างนอกนะ เครื่องเขาค่อนข้างร้อนด้วยนะทุกคนคือแบบมือใหม่คือแบบระวังเลยนะ ตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่ร้อนเว้ย เนี่ยร้อนหูแล้วเนี่ย สรุปออกมาไม่ โอเค อุ้ยเห็นควันปะ <laughs> ควันตรงนี้คือจัดมาก
อันนี้ช่อล่างเสร็จแล้วเนอะเรามาทำช่อบนกันต่อดีกว่า แบ่งอีกครึ่งดีกว่า คือต้องบอกว่าหญิงเป็นคนผมหนานะทุกคนใครที่แบบผมไม่ได้หนามากอะทำแบ่งแค่2ชั้นก็พอแต่ของหญิงก็ขอแบ่งสัก3ชั้นเลยเพราะว่าผมหนานะคะ
ทวนกันอีกรอบทุกคนจับขึ้นมา1ช่อ เอาที่นี้ไว้ข้างใน ก็ใส่ผมเข้าไปแล้วก็หนีบ
นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หญิงจะทำแบบนี้ไปทั้งหัวนะทุกคนแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเรามาสรุปกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ ทุกคนช่อหน้าจะบอกว่า เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ฉะนั้นพิถีพิถันน้องเขานิดนึงนะ เพราะมันจะเป็นส่วนที่แบบโชว์ให้ทุกคนเห็นนะคะ ช่อในอ่ะเราจะไม่มีปัญหาอะไรในการแบบว่ากะขนาดอะไรเท่าไหร่ใช่ปะแต่ช่อหน้าเนี่ยอิงจะกะให้มันอยู่แค่ตรงนี้นะ จะไม่ให้สูงไปมากกว่านี้นะทุกคนจะให้อยู่ประมาณห่างคิ้วอ่ะ หรือห่างตาห่างตาดีกว่า มันจะได้รู้สึกว่ากำลังพอดีนะคะ มา ก็พยายามหักเขานิดนึงทุกคนหักมือลงอ่ะ มันจะได้ไม่กระเด้งกระเด้งกระเดิดนั่นแหละออกไปนะคะ มา ส่วนล่างสุดอะพยายามหักเขาเข้าอะหนีบยังไงให้หักเขาเข้าได้ก็ดี มันจะได้ไม่เป็นแบบเหมือนขาเป็ดอะ แบบขาเป็ดอะเข้าใจใช่ปะ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาปิดเครื่องกันก่อนดีกว่า ปิดเครื่องก็เหมือนเดิมทุกคนกด แต่เป็นกดค้าง ถ้าเปิดก็คือตอนเปิดทุกคนเปิดได้เลย ปึ้งหนึ่ง เห็นปะแต่เวลาปิด ให้กดค้างนะคะ อันนี้ยิงทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็สางเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าใครที่แบบผมไม่ได้หนา ก็ทำการแบบว่าปล่อยอย่างเงี้ย ฉีดสเปรย์หรืออะไรเงี้ยได้เลยทุกคน เพราะว่าแบบลอนเขาสวยอยู่แล้ว ดูดิเห็นปะเนี่ยอะ ลอนแบบเขาสวยอยู่แล้วนะคะ แต่หญิงสำหรับหญิงอะหญิงเป็นคนผมหนาหญิงจะทำการเซตผมนิดนึงนะคะ นิดนึงก็คือหญิงจะนี่ แบ่งช่อหน้าออกมานิดนึงเห็นปะ จากนั้นก็จะอย่างงี้ นี่ แล้วก็ทำการ บิดเขาค่ะทุกคน บิดเขาไปค่ะ ก็ใช้กิ๊บดำ นี่ เป็นกิ๊บเสียบนะทุกคนในการว่า ล็อกเขาเพื่อไม่ให้เขา หมุนกลับมา คือล็อกแล้วซ่อนไว้ข้างในเอาผมที่แบบข้างนอกเอามาปิดเนี่ยนะ ก็มาอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิม แบ่งข้างหน้าออกมา เยอะไป แบ่งตามที่เราชอบอะกระปรึสหนึ่งโอเค นี่นะทุกคนก็เป็นทรงผมที่ทำจากลอนมาม่านะทุกคนสำหรับคนที่ผมค่อนข้างหนาอย่างนี้นะคะ ก็เนี่ยก็จะได้อีกลุคนึงเลย ไม่ต้องแบบว่าลอนปล่อยอย่างเดียวนะคะ โอเค เรามา ทำการสรุปเจ้าเครื่องลอนมาม่าของเราดีกว่า ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการห่อของเขาห่อมาดีมากจะเห็นได้ว่า เขาแบบดูบับเบิ้ลที่เขาให้มาดี หนามากคือห่อมาอย่างดีทุกคนไม่ต้องกลัวเครื่องจะกระแทกหรือว่าจะหล่นแล้วแตกอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเขาห่อมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย ต่อมานะคะราคาค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลไม่แพงจนเกินไปสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะซื้อมาลองเล่นลองใช้ดูเนี่ยรู้สึกว่าราคาประมาณนี้โอเคนะทุกคนมาต่อกันที่ตัวเครื่องจะเห็นได้ว่าอย่างที่หญิงบอกว่ามันไม่ก๊อกแก๊กเลยแบบว่าเนี่ยมันอาจจะมีแค่แบบ อย่างเงี้ยแต่คือมันก็คือเป็นปกติของเครื่องลอนผมทั่วไปมาดูในเรื่องของฟังก์ชันนะใช้คำว่าฟังก์ชันก็คือในเรื่องของฟังก์ชันนั่นแหละมีปุ่มเปิด ปุ่มล็อกเครื่องปุ่มเปิดปิดอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยถ้าเราใช้ก็แค่เปิดลงถ้าเราไม่ใช้เราก็แค่ปิดขึ้นมันก็ล็อกเครื่องให้เราเรียบร้อยแล้วฉะนั้นปุ่มล็อกโอเคมาต่อกันที่ฟังก์ชันตัวอื่นนะทุกคนก็คือมีปุ่มเปิดปิดปกติแล้วอันนี้เครื่องนี้มีแน่นอนทุกคนปุ่มเปิดก็คือปลดกึกนึงเปิดแต่ถ้าจะปิดก็คือกดค้าง แค่นั้นก็คือมีไม่ต้องกลัวว่าพี่ขาปุ่มเปิดเครื่องไม่มีอีกแล้วค่ะไม่ต้องกลัวอันนี้มีนะจ๊ะแล้วก็มี ปุ่มเพิ่มลดอุณหภูมิให้เราซึ่งอุณหภูมิที่หญิงดูเมื่อกี้มันน่าจะสิ้นสุดที่200ก็คือที่หญิงใช้เนี่ยแหละแล้วก็สีเสืออะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีไม่มีการถลอกทั้งสิ้นรวมถึงตัวข้างในด้วยอันนี้ยังไม่รู้เห็นไหมแต่ที่หญิงดูก็คือมันไม่มีถลอกเลยอะทุกคนก็คือดีมากๆกับราคา200กว่าบาทนะคะต่อมาสายไฟ นี่เห็นปะหมุนได้แล้วจ้า คือจริงๆถ้าเครื่องเนี้ยมันหมุนไม่ได้หญิงก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแย่อะไรเพราะว่าเราหนีบตรงอย่างเดียวไม่ได้หมุนหรืออะไรให้มันพันแต่เครื่องนี้พอมีมันก็โอเคตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบ หักนู่นมั่งหักนี่มั่งแต่มันก็คือไม่ได้หักอยู่แล้วอะทุกคน แต่เขามีสายแบบนี้มาให้ก็โอเคนะคะปลั๊กก็เป็นปลั๊กที่ใช้งานง่ายด้วยดูเห็นปะไม่ใช่ปลั๊กที่เป็นแบบกลมๆแล้วเสียบแล้วหลุดเสียบแล้วหลวมอะอันนี้ก็คือแน่นดี มาต่อกันที่เรื่องของความคุ้มค่านะทุกคนเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะคะอย่างที่บอกหญิงได้มาในราคา200กว่าบาทแต่ได้คุณภาพที่เกินราคาจริงๆและที่สำคัญคือเขามีของแถมมาให้ด้วยก็คือเป็นเป๊กอันนี้เป็นกิฟต์ไม่ใช่เป็นเป๊กเป็นแบบแผ่นแปะผมอย่างเงี้ยล็อกผมนะคะแล้วก็ได้กิฟต์มา2ตัวนี่ก็คือ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคาจริงๆนะทุกคนสำหรับมือใหม่ที่อยากลองใช้นะคะก็ไปหาไปตามมาได้ส่วนลิงก์ร้านที่หญิงซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวหญิงจะแปะไว้ที่ description box ด้านล่างนะคะก็รีวิวจบไปแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่อยากซื้อตามเนี่ยก็ไปซื้อได้นะอย่างที่บอกนะคะว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หญิงด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ